มากกว่า คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราทำงานหนักแทบตาย แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน เงินเดือนออกมาแป๊บเดียวก็หมดไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยนะ แต่แค่ทุกอย่างมันแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ได้ แต่พูดกับตัวเองว่า เดือนหน้าจะจัดการให้ดีกว่านี้ แต่พอถึงเดือนหน้าวนกลับมาจุดเดิม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ โลกการเงินที่ไม่มีใครสอนคุณ ที่นี่เราจะพูดกันตรงๆในสิ่งที่ระบบไม่เคยสอน แต่ชีวิตมันบังคับให้เราเรียนรู้ ทำไมเราทำงานหนัก แต่ไม่รวย เพราะเราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาเงิน แต่เราไม่เคยถูกสอนว่าจะใช้เงินยังไงให้มันงอกเงยระบบที่สร้าง แรงงาน ไม่ใช่ เจ้าของชีวิต ลองคิดดูดีๆตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เป็นพนักงานดีๆ แต่ไม่มีใครสอนว่าถ้ามีเงินแล้วควรทำยังไงให้มันเติบโต เงินเดือนออกควรเก็บเท่าไหร่ ใช้ยังไง ก็ไม่เคยอยู่ในบทเรียนโรงเรียนสอนเราวิธี หาคำตอบจากโจทย์แต่ชีวิตจริงมันไม่มีโจทย์ให้หรอกเราต้องตั้งโจทย์เอง และหาคำตอบเองตัวอย่างง่ายๆ นายเอเงินเดือน สามหมื่น มีหนี้บัตรเครดิตบวกค่าผ่อนรถบวกค่าผ่อนมือถือเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน นายบีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่มีหนี้เลย แต่เก็บเดือนละ สามพัน ผ่านไปหนึ่งปีใครคิดว่ามั่นคงกว่ากัน ไม่ใช่คนที่หาเงินได้เยอะกว่าแต่คือคนที่เหลือเงินมากกว่าและรู้จักใช้มันให้ตอบสนองเป้าหมายชีวิต ไม่ใช่แค่ความอยากชั่วคราวแล้วจะเริ่มเปลี่ยนได้ยังไง หนึ่ง จดรายรับรายจ่ายให้เห็นก่อนเลยว่าเงินเราหายไปตรงไหน สอง แบ่งเงินทันทีที่ได้รับ เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พัฒนาตัวเอง สาม ลงทุนกับความรู้อย่ารอให้รวยก่อนถึงจะเรียนเรื่องเงิน เพราะความรู้ทางการเงินคืออาวุธ สี่ จำไว้ว่า เงินคือทาสที่ดีแต่เป็นนายที่แย่ คุณต้องเป็นคนควบคุมมัน ไม่ใช่โดนมันควบคุมวันนี้ คุณอาจยังไม่รวยแต่คุณเลือกได้ว่าจะไม่วนลูปเดิม เพราะความรู้ทางการเงิน ไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดเท่านั้นที่เข้าใจ แต่มันคือสิ่งที่คนธรรมดาทุกคนควรรู้ ถ้าอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ